Morning ค่ะ backpack ไปภูเก็ตกัน ไปไม่ไปส่งเขาเหรอ bye bye เจอกัน มาทุกเซต มีผู้ชายมาให้กำลังใจด้วย น่ารักมาก อ่าใช่โอเคเจอกัน
เที่ยวให้สนุกนะคะ
เจอกัน
แล้วไปยังไง
เอามอเตอร์ไซค์ไป <laughs> bye bye เจอกันค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปสนามบินนะคะหญิง หัวขึ้นรถก่อน ลูกสาวของเรา อ้าวกุญแจรถ <laughs> แตงโม กุญแจรถล่ะ มาเริ่มใหม่ ไปเอา ไปเอากุญแจรถมาแล้วจ้ะ ไปสนามบินกันนะคะ อ๋อ ไปสนามบินกันจ้า ไปสิ วัดภูมินทร์ออฟน่านนะคะหญิงกำลังบูรณกตะ บูรณะนะคะ อุ้ยไฟแดงเยอะจังเลยในน่านเนี่ย แต่ไฟแดงสิบห้าวิงงมาก อากาศก่อน นี่นะคะพิพิธภัณฑ์ของเรา มาถ่ายกับซุ้มอนันต์ได้ ถึงสนามบินแล้วหาที่จอดรถก่อนนะคะเย ตายแล้วไม่มีที่จอด ห้าวันอย่างเรา เลิศ เท่านั้น ถึงสนามบิน น่านนะคะหญิง ปากก่อน ไป อุ๊ย เลิศ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบิน ท่าอากาศยานนครน่าน ไฟล์บินที่ พี ดี หนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งเจ็ดสามก็ได้ นกแอร์ บินไป ดอนเมือง จากดอนเมืองเราก็จะไปต่อกันที่ ดอนเมืองแล้วก็ไปภูเก็ตนะคะ เราจะไปไหว้ ไปไหว้อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร เจ้าแม่เหรอ เจ้าทรง อุ๊ย ทางภาคเหนือเขาจะเรียกเจ้าทรง ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินนะคะ เรามาเจอเพื่อน ซึ่งเพื่อนจะไป
ภูเก็ต
เออ ไปญี่ปุ่น ส่วนก็เราจะไปกินเจที่ภู
เกิด
<laughs> โอเค
กระเป๋ากระเป๋าเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนี่กระเป๋าถือขึ้น
โหลดยัง อันนี้กี่กี่กิโลสิบโล
สามสามขีด
ฉันเอาไว้ตรงนั้น เดี๋ยวฉันจะมาติดต่อแอร์เอเชียอีกรอบนึงว่าไปสี่โมงเป็นจริงไหม
อ๋อมันมันเช็คข้ามได้เหรอป้า
เออใช่ เขาจัดการให้ อ่ะปิดประตูก่อน
เออเออเออ
Morning จ้า
วุ่นวายไหมวันนี้
วุ่นวายมากแม่เกือบไม่ได้ไปกินเจ ดีนะเจ้าแม่เขาช่วยนี่ <laughs> นี่นึกถึงองค์หญิงพัดเหล็กเลย
เออ
<laughs> หน้าองค์หญิงพัดเหล็ก <laughs> เอาอะไรนะ น้ำพริก แล้ว
iPad power bank โอ้
น้ำพริกไปฝากแม่ อะไรอีก
คิดบนเครื่องเหรอ
ขึ้นเครื่อง ป้าคนเยอะมากเลย เอาอะไรบ้างนะ ไอ้ผัด
iPad power bank
เนี่ยก็เอาเอกสารมาทำงานด้วย
เออ
<laughs> เข้าแบงค์เหรอ <laughs> แม่เอาใส่ลึกเลยอะแก แกอยู่ไหนไม่รู้อะ นี่ไงแก น้ำพริกต้องโหลดไหม
ไม่หรอก
ต้องโชว์เขาไหม อีกแล้วนะคะเข้ามาแล้ว แต่ฉัน บินสองโมงนู่น
ตอนนี้ ตอนนี้กี่โมง
ตอนนี้กี่โมงเที่ยงอยู่
ยัง
มาอะไรมาจอยผู้ นิกกี้ทักทายหน่อยสิ
อ๋อ
morning ก่อน
morning ครับ ไอ้ตอนบ่าย
ฝากติดตามน้องด้วยนะคะ เลย ชีบอกว่ามันยืด
ป้า
มันยืดได้ยาวนะ แม่บอกว่าเอาไปเที่ยวภูเก็ต
อ๋อ
โอเค แล้วก็นี่นะ
อุ้ย
อะไรนะ อะไรนะ ลืมชื่อ เลฟิเน่ฟิตเมคอัพพาวเดอร์ ยูโฮ เอาแมสออกมาก่อน จับน้ำพริกภูเก็ตกันจ้าหญิง เรานั่งพี่นกไปนะคะ ขอให้นกบินไม่ตู้ ชาว อยู่ดอนเมืองแล้วนะคะหญิง รอไฟจะ รอไฟไปภูเก็ตนะคะ ประมาณสามสิบนาทีนะคะ ดีนะคะที่เปลี่ยนไฟไม่งั้นตกเครื่องแบบ ตกค่ะ ถึงภูเก็ตแล้วนะคะหญิง ดูบ้านดูเมืองเขาสวยมาก เจอกันนะคืนนี้ Morning ค่ะ อยู่ภูเก็ตแล้วนะคะ ตอนนี้ กำลังจะเข้าในเมืองนะคะ รอรถเราก่อน รถมอเตอร์ไซค์ค่ะ เดี๋ยวขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปนะ เดี๋ยวรอก่อน ฮัลโหล มาเช่ารถนะคะหญิง เราถึงแล้วค่ะแต่ก็ต้นรถเช่านะคะ แทนรถเช่ามาเป็นปี นี่นะงวดนี้มาแน่ เลิศ นี่นะร้านเขาเลิศไปรับถึงสนามบิน นี่นะคะรถเรา พร้อมลุย ไปทะเบียนหวยลาวมาแน่ หวยไทยด้วย เลิศ นี่หอสกอรถต้น เท่านั้น เติมป้ายหนึ่ง เอ้ย เก้าหนึ่งนะคะหญิง โอ้ตายละ อุ้ยตายเราเปิดยังไง ไปก่อนเลยค่ะหญิง ไปก่อนเลยค่ะ ไปก่อนเลยค่ะ Morning ค่ะ อุ้ยตายแล้ว ตายแล้ว
โอเค โอเค
อุ้ยเราเปิดบ่อยังไงอ่ะหญิง อุ้ยตายละ
หมุนให้มันตรง
ตรงไหนเอ่ย เออเอาใหม่สอนใหม่ตรงนี้เหรอ
แล้วก็กดใช่
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้อีกมาเติมอีก โอเคปะ เท่าไหร่ปะ ให้ไปสามร้อยเลยแล้วกัน ร้อยสิบหรอร้อยยี่สิบได้ไหม จริงเหรอ แล้วบัตรเครดิตไหม ไหม ขอบคุณค่ะ ลืม ขอโทษนะคะล่าช้านิดนึง จ้า แม่ถึงโรงแรมแล้วนะคะ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ห้องอยู่ตรงนี้นะคะหนึ่งศูนย์หนึ่ง เลิศ เดี๋ยวเราไปไหว้เจ้าที่ก่อน ขออนุญาตนะคะ โอ้ เลิศ เลิศมาก สุดหรูสามร้อยกว่าบาทใน Agoda นะคะ หลับสบาย Hotel จะสบายจริงไหมนะ เดี๋ยวคืนนี้รอดู ห้องรถห้องกว้าง ไม้คงไม้แขวน เลิศเท่านั้น Morning แม่ อยู่ภูเก็ตนะคะอุ้ยต้องซื้อเสื้อใส่เหมือนเขาไหมไปละ <laughs> เดี๋ยวมาซื้อ <laughs> เลิศเดี๋ยวเราไปซื้อเสื้อใส่ให้เหมือนชาวบ้าน จะได้กลมกลืน ครัวกินเยอะมาก สมญานามกับเมืองแห่งอาหารนะคะ เลิศ เมืองแห่งอาหาร หมูทอดนะแม่ ของเราต้องแบบนี้จ้า ถ้าทานข้าวเห็นไหมคะแม่เราจะเป็นปีก เราจะเป็นปีนะคะ เราต้องกินข้าวนะคะหญิง ก็ ตลาด คนเยอะ อุ๊ย คุ้นคุ้น เราจะไปหาร้านไก่ทอดกันนะคะ แต่ละ โอ้ยไว้สาค่ะศาลเจ้า ไปหาผู้ชายก่อน บุญไว้ทีหลัง โอ้ยสวยมากคุณแม่ สิบสิบสิบเต็มสิบ อุ้ยนี่ก็ร้านข้าว อันนี้อะไรหรอ ก็เจ๊คุณพี่ ร้านไก่ทอด ไก่ทอดที่คนเยอะๆอะอยู่ไหนอะ จริงเหรอต่อแถวมา เออรถอันนี้แหละ แล้วอันนั้นล่ะ น้ำน้ำผู้ชายล่ะ เลยมาแล้วเหรอ น้ำชาชักชาชัก เลิศ ไปต่อแถวก่อน จะได้กินวันนี้ อุ๊ยตาย แถวยาวมาก ไม่เอาไปข้างหน้าดีกว่า ร้านแถวยาวเกินนะคะหญิง อุ๊ย
อ๋ออ๋อเออเออได้ได้
อุ๊ย ค่ะ morning ก่อน เอามา morning ก่อน morning ค่ะ บ๊ายบายเจอกัน เลิศ เอฟซีเดี๋ยวอุ๊ยชุด อุ๊ย ผู้ชายขายครัวเราต้องซื้อมา เลิศ ก่อนอื่นต้องไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมก่อน อุ๊ย อุ๊ยตายแล้วคนเยอะมาก ไหว้เจ้าแม่กวนอิมก่อนนะคะ อุ้ยปังมาก โอ๊ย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 เจ็บหัวเข่า นี่ไงจิกง จิกงที่เขารีวิว ขอให้ถูกหวยนะคะ ขอบคุณค่ะ เลิศมากแม่ ค่ะ อยากกินชาต้องอดทน เขย่าแล้วหนึ่ง morning ค่ะ เขย่าแล้ว แล้ว
ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวรอช้าร้านนู้นนะคะคุณพี่
เท่านั้น อะไรหรอ
ไม่ใช่อะไรอ่ะ เอาอะไรคะ
เท่านั้นนะ ต้องผู้ชายต้องผู้ชายนะ
สองร้อยสี่สิบนะ รับอะไรเพิ่มไหม
ก็
ชื่ออะไรคะ
ว่ามาหามาเออไม่บังเบ <laughs> เออ
โอเคจุกจุก
ไม่กระจุย
จุกจุก
เอาเป็นชุดเล็กชุดใหญ่คะ
ชุดเล็กค่ะ
ชุดเล็กพอเหรอ ชุดใหญ่เก้าสิบเก้าบาทได้สิบชิ้นเลยนะขอทานคนเดียว
ทานคนเดียว เนี่ยน้อง น้องคนที่ทอดอ่ะยิ้มหวานใส่ก็เลยมาแวะมาซื้อ
อ๋อเขาชมเชฟเขาชมเชฟแล้ว
นู่นน่ะนู่นน่ะ
จริงเหรอ
เขาบอกเชฟยิ้มหวานก็เลยแวะ
เขาเขายิ้มให้เลยมาซื้อ
เชฟแฟนคลับมา เชฟมีแฟนคลับนี่
เออ
มาแวะมา
นี่บินบินมาจากน่านเลย
บินมาจากน่านเลยมาจากเหนือเลยใช
รู้จักหน้าเลยคุณพี่
่
สุด
ไหนเชฟอันนี้เชฟทอดเองนะคุณพี่คุณพี่เราเป็นชุดไหน
อันนี้เชฟทอดเองนะ
ๆรสมันต้องอร่อย
ทอด
ใช่อร่อย
แน่นอน
เชฟทอดเอง
มากเลยค่ะ คนทอดหล่อทอดกุ้งก็อร่อย
สุด
ใช่
ๆเท่านั้น อันนี้ก็อยาก อันนี้
คุณพี่เราเป็นชุดเล็กชุดใหญ่ดีเอ่ย
ชุดเล็กค่ะ
ชุดเล็กเนาะสแกนจ่ายนะคะคุณพี่เอาชุดเดียวเห
อยู่คนเดียว
ฟาง
รอ
ทอดอาซอสอะไรคะ
อันนี้ก็อยากกิน
อันนี้ก็อยากกินเนาะ
ไม่ไม่อันนี้ก็หล่อเหมือนกัน
จริงเหรอ กี่บาทคะ
ใช่ สี่สิบเก้าบาทค่ะซอสอะไรคะ
มีซอสอะไรบ้าง
น้องเซเว่นไม่ขึ้นวะ
ครีมเขากันงาบวยค่ะ
ผสม
ผสมหมดเลยนะคะสี่สิบเก้าทอนเงิน
นี่นะ
สี่เก้าค่ะ
อย่างนั้นเน้นอย่างนั้นหน่อยนะ
อุ้ยหรือว่าต้องขยับไปร้านข้างแล้ว
ร้านข้างๆก็อร่อยก็ไม่ใช่หรอก
ว้าย
แต่คิวยาวมากเลย
ใช่แฟนคลับเขาจึ้มเกิน
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่นะคะ
ได้วันนี้มาใหม่นะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้เชฟมาขายเดี๋ยวพวกหนูเข้าไปทอด
เลิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้
เอง
ศ
เชฟมาขายค่ะ
เดี๋ยวเราต้องแวะไปซื้อเสื้อร้านน้องร้านแรกก่อนนะคะ เพราะว่า เราตกลงกับน้องไว้แล้วว่าเราจะไปอุดหนุนน้อง เอ้า เขาขายหาย มาแล้วค่ะ ไซส์อะไรบ้าง
ใน เอส เอส เลย
เลิศ เท่านั้นกางเกงล่ะ
เกมมีใหญ่เลย
อุ้ยตาย อันนี้ได้ไหม ไม่มีสะดอเหรอ สะดอ ไม่มีหรอ เอาเสื้อก่อนก็ได้อะ เสื้อเท่าไหร่จ๊ะ เลิศเอาเจ้าแม่กวนอิม เอ๊ะหรือว่านาจาดี โอ๊ยนั่งก่อน <laughs> ให้แม่ค้าเลือกก่อน รถอะไรเหมาะกับหนู เจ้าแม่ดีกว่า เอาเจ้าแม่ เอาเจ้าแม่กวนอิม มีไหมเอ่ย
เห็นไหมบอกเลยให้มาเอาก่อน
ไอ้ก็ได้จ้าก็ได้อะ เรามันซุกซนอยู่แล้ว เลิศ เลิศได้มาแล้วเสื้อพรุ่งนี้จะใส่มาโชว์ เลิศ ร้านอะไรอ่ะ เออโอเค อุ้ยถึงกูแล้ว ยิ่งใหญ่ เลิศอันนี้อะไรเอ่ย อุ้ยผู้ชายหล่อมาก ผู้ชายหล่อมาก ผู้ชายหล่อมาก อร่อย เราจะกลับแล้วนะคะ บ๊ายบาย